สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มีหนวดฤาษีนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่คือหนวดฤาษีนะคะ วันนี้นะคะได้ yasothara ได้ลงพื้นที่ของปราสาทเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นปราสาททอง สองลักษณะสองตัวปราสาทนะคะที่เรามาวันนี้นะคะ ลักษณะขององค์ปราสาททองนั้นนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะการก่ออิฐถือปูนนะคะ การก่ออิฐถือปูน ก่อขึ้นเป็นชั้นๆนะคะ สูงขึ้นนะคะ เป็นลักษณะเหมือนสถูปหรือเจดีย์นะคะ ตามแบบของศิลปะนะคะ แล้วก็เราจะมาพูดใน เรื่องของฐานคตินิยมนะคะของกลุ่มชนเนี้ยที่มีต่อ ปราสาททอง เราจะทราบได้ว่านะคะกลุ่มชุมชนนี้นะคะถือว่าเป็นกลุ่มชุมชนแบบเขมรนะคะ กลุ่มชาติพันธุ์แบบเขมรโบราณ นะคะ อาจจะไม่ 100% นะคะก็อาจจะมีกลุ่มลาวแล้วก็กลุ่มกุยหรือกลุ่มส่วยปะปนกันด้วยนะคะแต่โดยส่วนมากแล้วมักจะเป็น แบบ เขมรแบบดั้งเดิม นวัตกรรมนะคะของกลุ่มชนนี้นะคะที่ได้ทำขึ้นมานั้นไม่ว่าแต่จะเป็นผ้าถุงที่ได้นำลายต่างๆเนี่ยนะคะมาใส่ไว้ใน ผ้าไหมนะคะของอำเภอขวาวศรีนรินทร์ ก็จะมีหนึ่งในนั้นก็คือจะนำตัวสถูปนะคะหรือรูปสถูปหรือรูปปราสาททองนี้ มาปรากฏอยู่บนพื้นผ้านะคะ ผ้าไหมนะคะของเขตอำเภอขวาวศรีนรินทร์ของจังหวัดสุรินทร์ด้วย ซึ่งถือว่า เป็นจุดเด่นของพื้นที่ นะคะแต่ยังไม่ได้ถูกโปรโมทนะคะที่นำมา การจัดการแสดงแสงสีเสียงหรือการนำมาโปรโมทใน บนเวทีนานาชาติบนเวทีศิลปวัฒนธรรมหรือการแสดงพื้นผ้าไหมเมืองสุรินทร์เพื่อให้เป็นที่รู้จักของ กลุ่มชนโดยกว้างนะคะเพื่อที่จะสร้าง เป็นแบบประชาสัมพันธ์และเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับชุมชนเพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็จะได้เป็นแนวทางในการพัฒนาฝีมือแล้วก็เป็นการพัฒนาลวดลายเนี่ยเพื่อเอาออกมาสู่ตลาดให้กับสำหรับผู้บริโภคนะคะจุดด้อยก็คือยังไม่มีผู้ใดที่สามารถ ทำวิจัยแล้วก็ไปวิเคราะห์นะคะตัวสัญลักษณ์เนี่ยนะคะ5ตำบลเนี่ยนะคะรวมอยู่ในผืนผ้านั้นว่า จุดพื้นที่หรือจุดโฟกัสนะคะที่สำคัญหรือพื้นที่โบราณสถานหรือสัญลักษณ์อื่นๆที่ได้นำเอามาประกอบสร้างเป็นผ้าไหมอยู่ในเป็นลวดลายที่ปรากฏอยู่บนผ้าไหมในเขตของอำเภอนี้ เหตุใดจึงนำมาประกอบ นะคะมีความสำคัญอย่างไร มีประวัติความเป็นมาอย่างไรมีความสัมพันธ์และมีความเกี่ยวข้องอย่างไร เมื่อนำลวดลายมาปรากฏอยู่บนผืนผ้าไหมนี้ผ้าไหมนี้จะให้ชื่อว่าอย่างไร และเรากำลังจะสื่ออัตลักษณ์ไปในเรื่องใด แล้วเราจะนำลวดลายทั้งหมดเลยจนมากลายเป็นผ้าผ่อนทอนสไบแล้วเนี่ย เราจะเอาไปโปรโมทในพื้นที่อื่นๆ บนเวทีใดบ้าง ที่จะก่อให้เกิดมีการสร้างชื่อเสียง การสร้างนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นการวิจัยที่สามารถพัฒนาต่อยอด แล้วก็เป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนสังคมต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้วันนี้ก็คือจะอัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กราบขอบคุณ กราบสวัสดีค่ะ